สวัสดีตอนเช้าของวันพฤหัสอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาตลาดค่ะ ผักผลไม้อะไร ช่วงเดือนมีนานะคะ ก็จะมีพวกสตรอเบอรี่มะเขือเทศออกเยอะแล้วก็ราคาถูกมาก แล้วก็ดอกอาร์ติโชกนะคะ ไอตัวนี้อร่อยมากเลยเหมือนหัวปีบ้านเรา ต่อจากที่เดินตลาดนะคะ เราก็จะมาเดินดูเสื้อผ้ามือสองนะคะ ของถูกๆ เหมือนตลาดนัดบ้านเราเลยค่ะทุกคน นี่กองแบบนี้เลยค่ะ ของแบรนด์เนมนะคะที่เขาเอามาโละตอนนี้เศรษฐกิจทางอิตาลีไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ วันนี้มันก็จะนำภาพเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็เหมือนประจำนะคะ ที่วานมาเดินกับเพื่อนๆนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง เอามาฝากทุกคนนะคะ วันนี้อากาศดีค่ะ มีแดดออก ก็ได้เพื่อนคนไทยนะคะ ที่อยู่ด้วยกันที่อยู่แถวนี้นะคะ ก็เวลาตัดมีตลาดนัด พวกเราก็จะมา ที่นี่นะคะ ก็มาเดินด้วยกัน นี่แหละค่ะ ดูกระเป๋าใบละ 5 ยูโรนะคะ มีทั้งแบรนด์เนมแล้วก็ไม่แบรนด์เนมนะคะ แต่ยังสภาพดีอยู่นะคะ เอามาขายโละออกนะคะทุกคน เพราะว่าตอนนี้พวกแฟชั่นนะคะ ของแฟชั่นเขาจะลดราคามากเลยช่วงนี้ หลังจากปีใหม่นะคะ ลด 50 ถึง 80% เลยค่ะ บางอันนะคะ มือสองเขาจะมาโละกองแบบนี้เลยค่ะทุกคนค่ะ วันนี้มากับส้มแล้วก็นิดแล้วก็น้อง มาลินนะคะวันนี้เรามา เดินกันเล่นนะคะ ดูกระเป๋าค่ะทุกคน ใบละ 5 ยูโรเองค่ะ ใครที่อยู่ใกล้ๆเนาะ คนไทยที่อยู่ใกล้ๆก็แวะมาเลยนะคะ มาเดิน ตลาดนัดด้วยกัน แต่มันก็จะมีหลายที่นะคะ ตลาดนัดไม่ใช่มีเฉพาะที่หมู่บ้านของวานอยู่นะคะ ที่อื่นก็มี เพราะว่าเขาจะย้ายนะคะ แต่ละวันไปหมู่บ้านไหนนะคะ ทุกคนค่ะ แต่หมู่บ้านปฏิปายาก็จะมีเฉพาะวันพฤหัสนะคะ ทุกอาทิตย์ ประจำ ทุกอาทิตย์นะคะ ดูราคานะคะโลกกันกองแบบนี้เลย คนอิตาลีก็เศรษฐกิจไม่ดีเขาก็จะแวะมานะคะ ตลาดนัดแบบนี้นะคะ เห็นไหมรองเท้าบูท ช่วงนี้จะเข้าช่วงระหว่างหน้าหนาวกับหน้าร้อนแล้วนะคะ ทุกคนอากาศจะอบอุ่นนิดนึง อากาศทางอิตาลีตอนใต้ก็ไม่แน่นอนหรอกค่ะ 2 วันดี 3 วันร้าย เดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวแดดออก เดี๋ยวลมแรงมากเลยค่ะที่นี่ถ้าเวลามีลมมานะคะ เสียงวูเหมือนเด็กร้องเลย น่ากลัวมาก นี่แหละค่ะ เดินเสร็จแล้วก็จะกลับบ้านไปทานข้าวทำซื้อกับข้าวนะคะ ไปกินด้วยกันกับเพื่อนๆ นี่ค่ะก็คือ นี่แหละค่ะที่สามารถอยู่ได้พวกเรานะคะ ถ้ามีตลาดนะคะ สามารถเดินทำให้ไม่คิดถึงเมืองไทยเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าเมืองไทยเนาะก็มีตลาดทุกที่ มีของกินทุกที่นะคะ อันนี้ก็มีเฉพาะช้อปปิ้งนะคะทุกคน ส่วนมากเนาะไอ้ขนาดของในห้างลดราคานะคะเขาก็ยังมาเลยค่ะยังมาที่ตลาดนัดเหมือนเดิม วันนี้ก็จะนำวิดีโอนะคะเล็กๆน้อยๆนะคะว่าพวกเรา ยัง คิดถึงนะคะ FC ทุกคนนะคะนำภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆทางอิตาลีนะคะมาฝากทุกคนอิตาลีนะคะก็ไม่ต่างจากไทยนะคะทุกคนค่ะทั้งวัฒนธรรม แล้วก็ ความเป็นอยู่นะคะทุกคนคล้ายๆคนไทยเลยนิสัยคนอิตาลี นี่รักครอบครัวเหมือนกัน แล้วก็อยู่กันเยอะมากเลยค่ะครอบครัวใหญ่ แต่จะมีคนอพยพเข้ามาเยอะมากเลยค่ะทุกคน วันจันทร์วันพุธวันพฤหัสวันก็ไปเรียนเพิ่มนะคะเรียนภาษาอิตาเลียนเพิ่มนี่ดูค่ะเสื้อผ้า ยาวๆนะคะชุด คลุม แฟชั่นมาใหม่ตัวนี้เขาจะเอาแฟชั่นทาง เอเชียเข้ามาเยอะนะ
สวย
สวยด้วยค่ะ เหมาะกับพวกเราแต่ก่อนจะไม่เยอะขนาดนี้
งามมะ
ตอนนี้เยอะเลยค่ะมาออกมาวางขายแบบนี้เลยตัวละ80ยูโร เราต่อกันได้เลยค่ะบางร้านเราก็พูดต่อราคากันได้แต่บางร้านถ้าเห็นคนต่างชาติเนาะคนต่างด้าวเหมือนเรานะคะก็ไม่อยากให้ต่อก็จะคิดราคาสูงหน่อย ก็เหมือนคนไทย ก็เหมือนคน แถวแถวบ้านเรานะคะย้ายเข้ามา เวลาเขาคิดว่าเราฟังภาษาอิตาเลียนไม่รู้เรื่อง เขาก็จะมีการกดราคานะคะเราต้องตามให้ทันพวกนี้นะคะคนอิตาเลียนนะคะ ดูค่ะกระเป๋าเล็กๆน้อยๆมีทุกที่นะคะมีกลโกงทุกที่นะคะไม่ใช่มีเฉพาะที่ไทยหรือว่าที่อื่นมีทุกที่ที่อิตาลีก็มีค่ะกลโกงกับคนต่างชาติคนต่างด้าวแบบพวกเรานะคะ เพราะว่าที่นี่เขาจะ ช่วงนี้นะคะเขาจะเอนตี้กับคน อพยพแล้วก็คนต่างด้าวมากๆเลยค่ะคนอิตาลีที่นี่บางคนเขาจะเวลาเราเข้าร้านนะคะไปร้านเขาก็บางคนก็ไม่อยากจะคุยด้วย กับ คนต่างด้าวหรือคนต่าง เหมือนคน ย้ายเข้ามานะคะทุกคนค่ะ ก็มีปัญหากันทุกที่ บางคนเปิดใจบางคนก็ไม่เปิดใจค่ะอยู่ที่นี่ไม่ใช่ว่าจะสุขสบายนะคะทุกคนค่ะเราต้องเจออะไรกันเยอะเลยค่ะกับคน เจ้าของพื้นที่เนาะ เราต้องมาเป็นกลุ่มแบบนี้นะคะ คือช่วยกันคิดวันนี้ก็นำจะกลับแล้วค่ะทุกคนค่ะลมแรงมากเลย ก็เลยนำภาพบรรยากาศนะคะว่าพวกเราไปทำอะไรบ้างอยู่ที่ไหนยังคิดถึงทุกคนเหมือนเดิมนะคะ ดูค่ะหน้าตา ลมพัด หมดสภาพเลยค่ะสามสาว สามีทำงานพวกเราก็ออกมาจ่ายตลาดนะคะ แล้วช่วงเย็นนะคะก็จะมีการจัดงานนะคะ งานคานิวาอะไรนะคะ พวกเราก็มาเดินต่อเลยค่ะทุกคนค่ะที่นี่เวลาเขาจัดงานนะเขาจัดดูค่ะ คนมาดูเยอะมากๆเลย ทุกครั้งเขาจะจัดนะคะ วันอาทิตย์ที่แล้วนะคะ แต่ที่เมืองของหวานนะคะเขาบอกว่าทุกที่เขาจัดเขาก็เลยมาเลือกเป็นวันนี้นะคะมาจัดสุดท้ายเขาจัดใหญ่มากเลย มีการเต้นและเล่นเยอะมากเลยค่ะ แต่วันก็ถ่ายดูไม่ครบนะคะ เพราะว่ามันใช้เวลานานกว่าทุกขบวนนะคะ จะมาครบ ก็จะไปถึงเกือบเที่ยงคืนนะคะ วันกลับ2 ทุ่มวันก็กลับแล้ว วันก็เลยนำภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะคะ กับเพื่อนคนไทยที่เรามาดูงานนะคะ มาฝากทุกคน นี่ค่ะบรรยากาศการแห่นะคะคานิวาเลยงานแฟนตาซีนะคะ ก่อนที่จะเข้าช่วงใบไม้ผลินะคะ ช่วงอากาศร้อนซัมเมอร์นะคะเขาก็จะมีการจัดแบบนี้แหละของทุกปี ให้เด็กๆแต่งตัวแฟนตาซีนะคะวันก็ทำทุกปีนะคะวิดีโอ แต่วันนี้ก็นำเล็กๆน้อยๆนะคะมาฝากทุกคนเหมือนเดิมดูค่ะ เขาแห่แบบนี้เลย มีเยอะมากเลยค่ะทุกคนค่ะ อยากจะถ่ายวิดีโอให้ทุกคนดูนะคะ ดูเขาเดินขบวนกันแบบนี้เลยค่ะ เวลางานอะไรเขาสามัคคีกันมากๆเลยค่ะ ทุกคนค่ะ เวลามีการจัดงาน เพราะว่าคนที่นี่เขาไม่ออกนอกประเทศนะคะเขาจะอยู่เฉพาะหมู่บ้านเขานี่ค่ะ มีอะไรพวกวัยรุ่นอะไรนะคะ ก็จะอยู่ที่นี่มาร่วมกันและเล่นนะคะ ที่นี่ เวลาจัดงานสำคัญอะไรแต่ละครั้งนะคะ คนอิตาลีนะคะเขาก็จะมารวมและก็ให้ความร่วมมือมากๆเลยค่ะ การละเล่นนะคะ หรือว่ามีงานอะไรต่างๆนะคะ ทุกคนเขาก็จะมาเดินดูแบบนี้นะคะ ดูค่ะภาพมันเก็บได้ภาพแค่นี้เองค่ะ เพราะว่าเมืองนะคะ ในหมู่บ้านของวานอยู่ก็มีช่างภาพเขาก็เลยส่งภาพมาในกลุ่มนะคะวานก็เลยก๊อปเขาออกมา นี่เล็กๆน้อยๆตรงนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ว่าเขามีการแห่อะไรบ้างนะคะ นี่แฟนตาซีนะคะ ทุกคนค่ะ แบบแฟนตาซี วันนี้ก็นำภาพนะคะ ทุกคนค่ะ เล็กๆน้อยๆนะคะ มาฝากทุกคน เราเจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวถ้าวันมีเวลานะคะ วันจะพยายามนำคลิปนะคะ มาลงให้ทุกคนดูนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ขอบคุณมากๆนะคะ